เผลอแป๊บเดียวเดือนแรกของปี 2025 ก็หมดลงซะแล้ว นักอ่านที่รักของเฮีย เคลียร์กองดองกันไปกี่เล่มแล้วบ้าง เตรียมที่ว่างเติมหนังสือใหม่กันหรือยัง ถ้าเตรียมแล้วก็อย่าปล่อยให้ว่างนาน ช่วงที่กลิ่นอายของการเริ่มต้นใหม่ ยังไม่จางหายไปแบบนี้มันช่างเหมาะเสียเหลือเกิน ที่เราจะตะลุยอ่านนิยายเรื่องยาวๆกันสักเรื่อง ถ้าใครนึกไม่ออกว่าจะอ่านอะไรดี เฮียขนของดีของเด็ด ในหมวดนิยายกำลังภายใน มาแนะนำกันถึง 5 เรื่อง แต่ละเรื่องบอกเลยว่าพลาดแล้วจะเสียใจ และเรื่องแรกคงจะเป็นอื่นใดไปไม่ได้ ต้องเป็นสยบฟ้าพิชิตปฐพีของท่านเหมานี่เท่านั้น ความสนุกการันตีด้วยการถูกนำไปดัดแปลงเป็นซีรีส์ถึง 2 ซีซั่น และมีชื่ออยู่ในลิสต์ 100 นิยายยอดนิยมของเว็บไซต์ นิยายออนไลน์ของจีน อย่างฉีเตียน โดยเรื่องนี้จะพาไปรู้จักหนิงเชวียผู้มีเป้าหมายว่าจะเข้าสำนักศึกษา เพื่อฝึกวิชามาแก้แค้นพวกที่เคยทำร้ายตระกูลของเขาทว่าหนิงเชวียคนนี้ออกจะมีความคิดความอ่านไม่ธรรมดา เรียกว่าไม่เหมือนคนในยุทธภพทั่วไป จนดูน่าสงสัย แต่จะเพราะอะไรเฮียขออุบไว้ก่อน แต่บอกเลยว่าหนิงเชวียคนนี้แหละ คือขวัญใจคอกำลังภายในหลายคนเลย โดยเฉพาะเวลาที่อยู่คู่กับซังซันเด็กน้อย ที่คอยติดตามรับใช้หนิงเชวียอยู่ตลอดสำหรับเรื่องสยบฟ้าพิชิตปฐพีมีทั้งหมด 40 เล่มจบ แค่เห็นตัวเลขแล้วอย่าเพิ่งตกใจไป เพราะแต่ละเล่มไม่หนาเลย อ่านวันละเล่มก็ยังได้ ไหนๆเราก็เริ่มด้วยงานของท่านเหมานี่แล้ว ขอพูดถึงงานของท่านเหมานี่อีกสักเรื่อง นั่นก็คือท้าลิขิตพลิกโชคชะตา พระเอกอย่างเฉินช้างเซินไม่ได้มีความแค้นอะไรกับใคร เพียงแต่ว่าเกิดมามีชะตาที่อายุสั้น ต้องตายในไม่กี่ปี ยังไม่ได้มีเวลาได้ใช้ชีวิตทำอะไร เลยตัดสินใจออกเดินทางเข้าสู่ยุทธภพเพื่อหาทางแก้ชะตาของตัวเองทำให้ได้พบมิตรสหายและการผจญภัยอีกมากมาย เรื่องนี้มีทั้งหมด 22 เล่มจบ อ่านเดือนละ 2 เล่มกำลังพอดีพอดีเลย แต่ถ้าเฉินฉางเซินตัดสินใจเข้ายุทธภพเพราะอยากมีชีวิตต่อไป เรื่องต่อไปที่เฮียจะแนะนำก็คล้ายแฝดคนละฝา เพราะพระเอกของเรื่องนี้ตัดสินใจออกเดินทางฝึกวิชาด้วยเหตุผลที่ว่าเขายังไม่อยากตาย และเรื่องที่เฮียกำลังพูดถึงนี้คือหนึ่งความคิดนิจนิรันดร์เรื่องนี้จัดว่าเป็นสุดยอดนิยายแปลจีนกำลังภายในที่โด่งดังค้ำฟ้าอย่างในประเทศจีน ก็ได้ยึดชาร์ตอันดับนิยายยอดนิยมของเว็บฉีเตี้ยน ไว้ได้อย่างเหนียวแน่นไม่ร่วงลงจาก1 ใน 10 เลย หรืออย่างในประเทศไทย ถ้าไปถามคอนิยายกำลังภายใน ว่าขอนิยายกำลังภายในสุดฮามาสักเรื่อง รับรองว่าต้องพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าคือหนึ่งความคิดนิจนิรันดร์เพราะตัวเอกของเราอย่างไปเสี่ยวฉุนนั้น ทั้งยียวน กวนประสาท ทั้งเจ้าเล่ห์ทั้งเก่ง แต่ดันกลัวตายแบบสุดๆ แล้วเผอิญว่าที่บ้านดันมีธูปอัญเชิญเซียนพอดี เลยลองจุดธูปเพื่อจะขอเข้าฝึกเป็นเซียน เพราะเซียนจะมีอายุที่ยืนยาว แต่พอจุดแล้วเกิดฟ้าร้อง ฟ้าผ่าก็กลัวตายเลยดับธูปจนเซียนหาคนจุดไม่เจอ นี่แค่เริ่มต้นก็วุ่นวายขนาดนี้ ไม่อยากจะบอกเลยว่าเนื้อหาที่เหลือจะวายป่วงขนาดไหนสำหรับหนึ่งความคิดนิจนิรันดร์ความยาวไม่มากมาย แค่ 25 เล่มจบเท่านั้น อ่านเดือนละ 2-3 เล่ม สิ้นปีก็จบพอดี แต่บอกไว้ก่อนว่าถ้าเริ่มอ่านแล้ว ระวังจะหยุดไม่อยู่แน่นอน แต่ในหมวดนิยายกำลังภายในสุดฮาเนี่ยยังไงก็คงจะขาดแก๊งจอมยุทธหน้าตาดี แต่ไม่มีสตางค์อย่างพวกเซลเซอร์ จากเรื่องหมื่นยุทธพิชิตล่าใต้ฟ้าไร้พันธนาการไปไม่ได้จริงๆ เพราะการเดินทางสุดลำบากลำบนของพวกเขา มันดันเกิดขึ้นหลังจากเล้งอูเจียจอมยุทธหนุ่มน้อย จิตใจเปี่ยมคุณธรรม ที่เพิ่งเข้ายุทธภพมาหมาดๆได้เข้าไปช่วยเถ้าแก่โรงเตี๊ยม อย่างเสี่ยวเซอร์ ขับไล่โจรปล้นโรงเตี๊ยม แต่ดันทำเข้าของเสียหายเยอะไปหน่อย เลยโดนเสี่ยวเซอร์เรียกเก็บเงินซะ เป็นเหตุให้เหลงอูเจียต้องไปหาเงินมาใช้หนี้ โดยมีเสี่ยวเซอร์ตามเกาะติด เพื่อไม่ให้เบี้ยวหนี้แค่เริ่มมาก็พิสดารกว่าชาวบ้านไปไกลแล้ว แต่นี่ยังเป็นแค่น้ำจิ้ม เพราะตลอดการเดินทางของเสี่ยวเซอร์ ยังต้องไปข้างแวะปัญหาของคนอีกมาก ทั้งเซียนกระบี่ประมุขน้อยพรรคมารหรือกระทั่งจักรพรรดิเรื่องนี้อ่านง่าย อ่านไว อ่านเพลิน และมีแค่ 7 เล่มจบเท่านั้นเอง แต่ถ้าใครเริ่มเข้าจักรวาลหมื่นยุทธแล้วยังรู้สึกไม่จุใจ เฮียยังมีอีกภาคหนึ่ง ซึ่งอยู่ในจักรวาลเดียวกันนั่นก็คือ เพลงยุทธก้องล่าเซียนสุราไร้เทียมทาน ที่จะเล่าถึงบรรดารุ่นพ่อแม่ อาจารย์ และบุคคลในตำนานที่เคยปรากฏตัวในหมื่นยุทธพิชิตล่าใต้ฟ้าไร้พันธนาการ โดยเราจะเกาะติดไปหลี่ตงจวิน ออกเดินทางเพื่อเป็นคนหมักสุราอันดับหนึ่งในใต้ล่า เพื่อให้แม่นางที่เคยสัญญากันไว้ กลับมาหาเป็นภาคที่บอกเลยว่า ครบรสทั้งตลก ทั้งเดือด ทั้งหวานและเศร้า อยากให้ได้ลองกันสักครั้งจริงๆ โดยเพลงยุทธกองล่าเซียนสุราไร้เทียมทานนี้ก็มี 7 เล่มจบเช่นกัน จะอ่านภาพหมื่นยุทธพิชิตล่าใต้ฟ้าไร้พันธนาการในครึ่งปีแรก แล้วตามด้วยเพลงยุทธกองล่าเซียนสุราไร้เทียมทานในครึ่งปีหลังก็ได้ แต่ส่วนตัวเฮียว่าถ้าได้ลองแล้ว รับรองดูดเวลาแป๊บเดียวก็จบแล้ว ไหนใครสนใจเรื่องไหนกันบ้าง แต่ไม่ว่าจะชอบเรื่องไหนก็มีให้ซื้อได้ที่ jamsai.com Shopee ENTER BOOK Official ร้านหนังสือ Jamclub และร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ ตกลงใจว่าจะอ่านเรื่องไหน ก็อย่าลืมมาเล่าให้เฮียฟังกันนะ